เดี๋ยววันนี้บอกก่อนเดี๋ยวเราจะไปช่วยยายแกซื้อตะกร้านิดนึงนะครับเผอิญผมเห็นยายคนนี้หลายครั้งแล้วจริงๆก็ ซื้อมาหลายรอบแล้วแหละแต่ว่าวันนี้เหมือนแกขายไม่ค่อยดีเลยอะช่วงนี้แล้วก็ ยังไงเผื่อใครอยากจะมาซื้อเนี่ยเดี๋ยวก็มันเออยายแกจะมานั่งอยู่แถวๆสถานีรถไฟฟ้าสนามเป้านะครับ แต่ก็ไม่เห็นทุกวันอะนานๆทีก็จะเห็นแกมาทีนึงถ้าใครอยากอุดหนุนแกก็ลองลองมาดูนะตรงนี้ โอเค มา เดี๋ยวลองไปซื้อดู ทีนี้แกจะมา ขายนี่ตะกร้าแกเห็นแกสานเองด้วยนะแต่จริงๆแล้วว่าถึงแกสานเองไม่สานเองอ่ะผมว่าอย่าไปคิดตรงนั้นเลยอย่างน้อยๆเราช่วยใครแล้วก็มันอย่าไปคิดอะไรเยอะอ่ะไม่นั้นถ้าช่วยคนอื่นแล้วปวดหัวก็อย่าไปช่วย <laughs> ง่ายง่ายสุดเนาะ โอเค ไปเดี๋ยวเราจะเดินลงไปช่วยแกซื้อ จริงๆแล้วที่โต๊ะทำงานผมก็มีอยู่หลายอันแล้วนะเดี๋ยวจะให้ดูว่าไม่ใช่แบบซื้อครั้งนี้ครั้งแรกนะ บางบางอันก็ใช้บางอันก็ไม่ได้ใช้อ่ะแต่ยังไงก็ถือว่าช่วยๆแกแล้วกันเพราะแก เห็นแล้วก็สงสารแกอ่ะโอเค เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนะ อ๋อยายนั่งขายเองเลย
อืม
เอางี้เดี๋ยวผมซื้อหมดเนี่ยเลยอ่ะยายคิดเท่าไหร่
อืม อ่า
ฮะ
ได้ ก็เอาละร้อย
เดี๋ยวนะอันนี้อันละเท่าไหร่เอ่ยอันละร้อย
เอาละร้อยหมดเลย
ร้อยก็หกอันหกร้อยเนอะ แล้วก็อันนี้เท่าไหร่
ร้อย หนึ่งร้อยมีร้อยชื่อก็แล้ว
อันเดี๋ยวนะ
เออ
อันนี้สองสี่หกแปดแปดร้อยเนอะอันนี้
จ้า
อันนี้อีกร้อยยี่สิบ
เก้าร้อยสิบร้อยเอายก
พันหนึ่ง
ยกให้ไป
อ่ะเอางี้เดี๋ยวผมซื้อยายยังไงดี
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดพัน
เอางี้เดี๋ยวผมให้ยาย เอ่อ พันสองร้อยเลยอ่ะเหมาหมดนี่โอเค้ไหม
โอ คุณพระรักษาคุณเจ้าใจสุขเลย
โอเค แล้วยายขายอยู่แถวนี้ทุกวันเปล่า
จ้า
อ๋อเอ้ยแต่ผมทำไมไม่ค่อยเห็นยายเลยผมก็ซื้อไปหลายครั้งแล้ว
มาได้มาเพิ่งเพิ่งมาถึงวันนี้เช้านี้มาถึงก็มานี่เลย
อ๋อ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมหยิบตังค์ก่อนแป๊บนึง
จ้า
จริงผมซื้อยายไปหลายอันแล้วแหละแต่ว่า
อ๋อ <laughs> อันนี้ร้อยยี่สิบแล้วให้ร้อยมา
ไม่เป็นไรอ่ะยายถือสองร้อยก่อน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะ อ่ะนี่อีกคันนึง นะเดี๋ยวผมเลือกเอาไปอันสัก
จ้า
อันนี้ละกัน เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปนะแล้วก็ เอาอันไหนดีวะ อันนี้ละกัน เดี๋ยวงี้ผมเอาไปสองอันนี้นะและที่เหลือเนี่ย
ต้อง คุณคะเอา สองอันไงเงินเขาบอก
ไม่ไม่แล้วที่เหลือเนี่ยถือว่าผมเหมาหมดละ แล้วทีนี้ให้ยายเลือกสองอย่าง ยายจะแจกใครก็ได้ หรือยายจะเอาไว้ขายต่อก็ได้ ถือว่าเป็นรายได้ส่วนเพิ่มยาย
โอ้ยคุณคะสุขความไม่ไหลตกใจไม่ไม่บ่มีความสุขความเจริญจะมาหาคุณ
ยายจะเอาไง อ๋อ ยายไม่ต้องไหว้ผมไม่ต้องไหว้ผม โอเค แล้วยายมาขายยังไงเนี่ย มายังไงเนี่ย
มา เมารถนั่งรถตุ๊กๆเขามา
อ๋อ แล้วมากับใคร
กับ มากับตาเป่าแคน
อ๋อ ยาตาเป่าแคนตรงนู้น
จ้า
อ๋อ โอเค โอเค
จ้า
งั้นขายดีๆนะครับยาย
แต่แกทำอะไรไม่ได้แกนอนถึงไม่ดาว
อ่า ขายดีๆนะครับยาย แล้วไงเดี๋ยวผมลงให้ เผื่อมีคนมาซื้อยายอีก
จ้า
นะ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
แล้วผมเอาไปสองอันนะ ยายจะแจกหรือยายจะขายก็ได้แล้วแต่
โอ้ยคุณฟ้ามีความสุขความเจริญทำมาค้าคุณบ่มี
ครับไปละ ครับขอบคุณครับยายไม่ต้องไหว้ผม
อยู่เย็นเป็นสุขจ้า
ขอบคุณครับ ไปละครับ
ดีจ้า
โอเค ได้มาแล้ว เรากลับมาสองอันเนอะ ที่เหลือก็ปล่อยให้แก แกจะแจก แกจะขายก็แล้วแต่แกละกัน เดี๋ยวผม ให้ดูจริงว่าเนี่ยไม่ไม่ใช่ซื้อครั้งแรกนะ ที่โต๊ะยังมีทำงาน เดี๋ยวไอ้ที่ทำงานยังมีอีก เดี๋ยวให้ดู ซึ่งก็ ช่วยแกก็โอเคนะ ก็ก็มันก็สบายใจอ่ะ ก็อย่างที่บอกทีแรกว่าอย่าไปคิดเลยว่าแก ทำเองหรือไม่ได้ทำเองหรือรับใครมาอะไรพวกนี้ บางทีเราช่วยแกได้ แล้วมันสบายใจเราอ่ะ ทำทำไปเถอะ โอเค ไป ได้มาละสองอัน แล้วเดี๋ยวไง เดี๋ยวลองจะให้ดูแล้วกันว่าที่โต๊ะมีมียังมีอีกสามสี่อัน นี่ให้ดูว่ามีจริงๆ อันนี้ นี่ไม่ใช้เลยเลย หนึ่งอัน สองอัน แล้วก็มีขยะน้อยอีกสองอัน อันนี้ก็ซื้อมานานแล้ว แล้วนี่ยังไม่รวมที่อยู่ที่บ้านอีก นั่นแหละ แล้วก็ได้มาอีกสองอัน ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน ชิงโชคดีไหม เออ จับฉลาก เอ้ย ไม่ใช่ สุ่ม สุ่มเลือกแจกเป็นรางวัลอีกดีไหม โอเค แค่นี้แหละ ไปละ